คุณสมบัติของบุคคลโสดาบัน คุณสมบัติของพระโสดาบันเท่าที่รู้กันดีโดยทั่วไปก็คือ การละสังโยชน์สามข้อต้น คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและศีลัพพตปรามาสได้ ซึ่งนับว่าเป็นคุณสมบัติฝ่ายลบ หรือฝ่ายหมดไป แต่ความจริงมีคุณสมบัติฝ่ายบวกหรือฝ่ายมีด้วย และตามหลักฐานปรากฏว่า ท่านเน้นคุณสมบัติฝ่ายมีเป็นอย่างมาก คุณสมบัติฝ่ายมีนั้นมีหลายอย่าง แต่เมื่อกล่าวโดยสรุปก็รวมอยู่ในหลักธรรมสำคัญสำหรับตั้งเป็นเกณฑ์ได้ห้าอย่าง คือ ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ และปัญญา ในที่นี้จะรวบรวมคุณสมบัติต่างๆ ทั้งฝ่ายหมดและฝ่ายมีมาเรียงไว้ โดยแสดงเฉพาะสาระสำคัญ ดังนี้ ข้อก คุณสมบัติฝ่ายมี ข้อหนึ่ง ด้านศรัทธา หมายถึงเชื่อมีเหตุผล เชื่อมั่นในความจริง ความดีงาม และกฎธรรมดาแห่งเหตุและผล มั่นใจในปัญญาของมนุษย์ที่จะดับทุกข์หรือแก้ไขปัญหาได้ตามทางแห่งเหตุผล และเชื่อในสังคมที่ดีงามของมนุษย์ ซึ่งจะเจริญงอกงามขึ้นได้ตามแนวทางเช่นนั้น ความเชื่อมั่นนี้แสดงออกด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นด้วยปัญญาในพระรัตนตรัย เป็นศรัทธาซึ่งแน่วแน่ มั่นคง ไม่มีทางผันแปร เพราะเกิดจากญาณ คือความรู้ ความเข้าใจ คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายมี ข้อสอง ด้านศีล หมายถึงมีความประพฤติทั้งทางกาย วาจา และการเลี้ยงชีพสุจริต เป็นที่พอใจของอริยชน มีศีลที่เป็นไทย คือเป็นอิสระไม่เป็นทาสของตัณหา ประพฤติตรงตามหลักการ ตามความหมายที่แท้ เพื่อความดี ความงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความขัดเกลาลดกิเลส ความสงบใจ เป็นไปเพื่อสมาธิ โดยทั่วไปหมายถึงศีลห้าที่ประพฤติอย่างถูกต้อง จัดเป็นขั้นที่บำเพ็ญศีลได้บริบูรณ์ หมายเหตุเชิงอรรถ ข้อความว่าศีลที่เป็นไทยไม่เป็นทาสของตัณหา คือไม่ได้ประพฤติเพื่อหวังผลตอบแทน เช่นโลกิยสุข การเกิดในสวรรค์เป็นต้น อันหนึ่ง พึงระลึกว่า ศีลรวมถึงสัมมาชีพด้วยเสมอ เฉพาะกรณีนี้ดูในสัมโมหวิโนทนีหรือในวิสุทธิมรรคเล่มสาม บรรดาคำบาลีแสดงลักษณะศีลของพระโสดาบันนั้น มีอยู่สองคำที่นิยมนำมาใช้เรียกในภาษาไทย คือ อริยกันตศีล แปลว่า ศีลที่พระอริยะใคร่หรือชื่นชม คือเป็นที่ยอมรับของอริยชน และอปรามัตถศีล แปลว่า ศีลที่ไม่ถูกจับฉวย ท่านให้แปลว่า ศีลที่ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิจับฉวย คือไม่เปรอะเปื้อนหรือมีราคีด้วยตัณหาและทิฏฐิ ซึ่งเท่ากับบริสุทธิ์ ดังได้อธิบายแล้วในบทที่เจ็ด ตอนว่าด้วยประเภทและระดับของผู้บรรลุนิพพานข้างต้น อย่างไรก็ดี ขอเสนอคำแปลไว้อีกอย่างหนึ่งว่า อปรามัตถศีล คือศีลที่ไม่ถูกถือมั่นหรือศีลที่ไม่ต้องยึดมั่น หมายความว่า เป็นศีลที่เกิดจากคุณธรรมภายใน ไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้ละเมิด จึงเป็นไปเองเป็นปกติธรรมดา โดยไม่ต้องคอยยึดถือเอาไว้ คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายมีข้อสาม ด้านสุตะ หมายถึงเป็นสุตวาอริยสาวก หรืออริยสาวกผู้มีสุตะ คือได้เรียนรู้อริยธรรม รู้จักอารยธรรม นับว่าเป็นผู้มีการศึกษา คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายมีข้อสี่ ด้านจาคะ หมายถึง อยู่ครองเรือนด้วยใจที่ปราศจากความตระหนี่ มีน้ำใจเผื่อแผ่เสียสละ ยินดีในการให้ การเฉลี่ยเจือจานแบ่งปัน คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายมีข้อห้า ด้านปัญญา หมายถึงมีปัญญาอย่างเสขะ คือรู้ชัดในอริยสัจสี่ มองเห็นปฏิจจสมุปบาท เข้าใจไตรลักษณ์ คืออนิจจตา ทุกขตา และอนัตตาเป็นอย่างดี จนสลัดมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายในรูปแบบต่างๆได้สิ้นเชิง หมดความสงสัยในอริยสัจทั้งสี่นั้น เรียกตามสำนวนธรรมว่า เป็นผู้รู้จักโลกแท้จริง คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายมีข้อหก ด้านสังคม พระโสดาบันเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักธรรม สำหรับสร้างความสามัคคีและเอกภาพของหมู่ชน ที่เรียกว่าสารานิยธรรมได้ครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามหลักข้อสุดท้าย ที่ท่านถือว่าเป็นดุจยอดที่ยึดคุมหลักข้ออื่นๆเข้าไว้ทั้งหมด กล่าวคือ ข้อว่าด้วยทิฏฐิสามัญญตา สารานิยธรรมมีหกข้อคือ ข้อหนึ่ง เมตตากายกรรม แสดงออกทางกายด้วยเมตตาเช่นช่วยเหลือกันและแสดงกิริยาสุภาพเคารพนับถือกัน ข้อสอง เมตตาวจีกรรม แสดงออกทางวาจาด้วยเมตตา เช่นบอกแจ้งแนะนำตักเตือนด้วยความหวังดี กล่าววาจาสุภาพต่อกัน ข้อสาม เมตตามโนกรรม คิดต่อกันด้วยเมตตา เช่น มองกันในแง่ดี คิดทำประโยชน์แก่กัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อสี่ สาธารณโภคี แบ่งปันลาภอันชอบธรรมเฉลี่ยเจือจานให้ได้มีส่วนร่วมทั่วกัน ข้อห้า ศีลสามัญญตา มีความประพฤติสุจริตเสมอกับผู้อื่น ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจของหมู่ ข้อหก ทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นชอบร่วมกับเพื่อนร่วมหมู่ในอารยทฤษฎีซึ่งนำไปสู่การกำจัดทุกข์ ในข้อความที่ชี้แจงความหมายของอารยทฤษฎี หรือทิฏฐิที่เป็นอริยะ ในสารานิยธรรมข้อหกนั้น มีลักษณะที่เป็นธรรมดาของพระโสดาบัน ซึ่งควรนำมากล่าวในที่นี้สองอย่าง คือ หนึ่ง เป็นธรรมดาของบุคคลโสดาบันที่ว่า เมื่อต้องอาบัติ หรือละเมิดวินัยซึ่งแก้ไขได้ ก็จะรีบเปิดเผยแสดงให้พระศาสดาหรือเพื่อนร่วมหมู่คณะที่เป็นวิญญูได้ทราบทันที แล้วสังวรต่อไป เปรียบเหมือนเด็กอ่อนแบเบาะ เหยียดมือหรือเท้าไปถูกถ่านไฟเข้าจะรีบชักกลับทันที สอง เป็นธรรมดาของบุคคลโสดาบันที่ว่า ทั้งที่เป็นผู้เอาใจใส่คอยขวนขวายช่วยเหลือกิจธุระทั้งหลาย ทั้งงานสูงงานต่ำ ทั้งเรื่องใหญ่เรื่องย่อยของเพื่อนร่วมหมู่คณะ แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มีความใฝ่ใจอย่างแรงกล้าในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขาไปด้วย เหมือนแม่โคลูกอ่อน เล็มหญ้ากินไปก็คอยแลระวังลูกน้อยไปด้วย คือทั้งช่วยส่วนรวมทั้งคอยฝึกตนให้ก้าวต่อไปในมรรคา หมายเหตุเชิงอรรถ ความจริง คุณสมบัติคือสารานิยธรรมหกประการที่เป็นส่วนพิเศษนี้ เป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐิ ซึ่งจัดเข้าในข้อปัญญานั่นเอง แต่ในที่นี้เห็นว่า มีข้อความยาว จึงแยกออกมาเป็นอีกข้อหนึ่ง สูตรนี้เรื่องเดิมพระพุทธเจ้าตรัสสำหรับพระโสดาบันที่เป็นพระภิกษุ แต่ก็พึงยักใช้กับคฤหัสถ์ได้ ข้อความของสูตรนี้ยาวมาก จะไม่คัดลงมาไว้ ผู้สนใจพึงดูในโกสัมพิยสูตร มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส เกี่ยวกับการต้องอาบัตินี้ ในเสขสูตร อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสแสดงว่า แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆได้ แต่พระอริยะทั้งหลายจะไม่ต้องอาบัติที่เป็นหลักพื้นฐานของพรหมจรรย์เลย และแม้สิกขาบทเล็กน้อยเหล่านั้น ก็จะไม่ละเมิดด้วยความจงใจ คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายมีข้อเจ็ด ด้านความสุข หมายถึง เริ่มรู้จักโลกุตระสุข ที่ประณีตลึกซึ้ง ซึ่งไม่ต้องอาศัยอามิตร เพราะได้บรรลุอริยวิมุตติแล้ว ข้อขอ คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายหมด หรือฝ่ายละ ในที่นี้จะแสดงเฉพาะที่สำคัญและน่าสนใจเป็นพิเศษ ดังนี้ คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายหมด ข้อหนึ่ง ละสังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจได้สามอย่าง คือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่าเป็นตัวของตน ติดสมมติเหนียวแน่น ซึ่งทำให้เห็นแก่ตัวอย่างหยาบ และเกิดความกระทบกระทั่งมีทุกข์ได้แรงๆ สอง วิจิกิจฉา ความสงสัยไม่แน่ใจต่างๆ เกี่ยวกับพระศาสดา พระธรรม พระสงฆ์ และสิกขาเป็นต้น ซึ่งทำให้จิตไม่น้อมดิ่งไปในทางที่จะระดมความเพียร มุ่งหน้าปฏิบัติให้เร่งรุดไปในมรรคา สาม ศีลัพพตปรามาส ความถือเขวเกี่ยวกับศีลพรต คือการถือปฏิบัติศีล กฎเกณฑ์ ระเบียบ วินัย ข้อปฏิบัติ ขนบธรรมเนียมต่างๆ ไม่บริสุทธิ์ตามหลักการ ตามความมุ่งหมาย ที่มุ่งเพื่อความดีงาม เช่น ความสงบเรียบร้อย และความเป็นบาทฐานของสมาธิ เป็นต้น แต่ประพฤติด้วยตัณหาและทิฏฐิ เช่น หวังผลประโยชน์ตอบแทน หวังจะได้เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นต้น ตลอดจนประพฤติด้วยงมงาย สักว่าทำตามๆกันมา คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายหมด ข้อสอง ละมัจฉริยะ คือความตระหนี่ ความใจคับแคบหวงแหนคอยกีดกันผู้อื่นทั้งห้าอย่าง คือ หนึ่ง อาวาสมัจฉริยะ หวงที่อยู่อาศัยหวงถิ่น สอง กุลมัจฉริยะ หวงตระกูลหวงพวกหวงสำนักหวงสายสัมพันธ์ เทียบกับที่พูดกันในบัดนี้ว่าเล่นพวก สาม ลาภมัจฉริยะ หวงลาภหวงผลประโยชน์ คิดกีดกันไม่ให้คนอื่นได้ สี่ วัณณมัจฉริยะ หวงกิตติคุณ หวงคำสรรเสริญ ไม่พอใจให้ใครมีอะไรดีมาแข่งตน ไม่พอใจให้ใครสวยงาม ได้ยินคำสรรเสริญคุณความดีของคนอื่นแล้วทนไม่ได้ ห้า ธรรมมัจฉริยะ หวงธรรม หวงวิชาความรู้ หวงคุณพิเศษที่ได้บรรลุ กลัวคนอื่นจะรู้หรือประสบผลสำเร็จเทียมเท่าหรือเกินกว่าตน หมายเหตุเชิงอรรถ ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ข้อสองร้อยห้าสิบหกถึงข้อสองร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่า มีมัจฉริยะห้า แม้แต่ปฐมฌานก็ไม่สำเร็จ คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายหมดข้อสาม ละอคติ คือความประพฤติที่ผิดหรือความลำเอียงได้ทั้งสี่อย่างคือ หนึ่ง ฉันทาคติ ลำเอียงเพราะชอบ สอง โทสาคติ ลำเอียงเพราะชัง สาม โมหคติ ลำเอียงเพราะหลงหรือเขลา สี่ พยาคติ ลำเอียงเพราะกลัว คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายหมดข้อสี่ ละราคะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลงขั้นหยาบหรือรุนแรงที่จะทำให้ถึงอบาย ไม่ทำกรรมชั่วขั้นร้ายแรงที่จะเป็นเหตุให้ไปอบาย คุณสมบัติของพระโสดาบันฝ่ายหมดข้อห้า ระงับภัยเวรโทมนัสและทุกข์ทางใจต่างๆที่จะพึงเกิดจากการไม่ปฏิบัติตามหลักศีลห้า เป็นผู้พ้นจากอบายสิ้นเชิง ความทุกข์ส่วนใหญ่หมดสิ้นไปแล้ว ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่บ้างเป็นเพียงเศษน้อยนิดที่นับเป็นส่วนไม่ได้